สวัสดีค่ะ ที่ดินแปลงนี้ขนาดเนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวา อยู่ซอยศาลเจ้าพ่อตันข่อย ตำบลเชียงรากใหญ่ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีค่ะ การเดินทางก็สะดวกมากๆนะคะ จากตรงหน้าปากซอยค่ะ เข้าซอยไปเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตรเท่านั้น ที่ดินจะอยู่ด้านขวามือเลยนะคะ หรือท่านไหนนะคะมาจากถนนเชียงรากก็เข้ามาเพียง หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ เข้ามาถึงที่ดินนะคะ ที่ดินของเราจะหน้ากว้างอยู่ที่ สิบเอ็ด เมตรนะคะ ลึก สามสิบหกจุดสาม เมตรค่ะ ติดกับถนนคอนกรีตสาธารณะนะคะ ขนาดประมาณ หก เมตรค่ะ ระบบไฟฟ้าน้ำประปาก็ผ่านหน้าที่เรียบร้อย ที่ดินของเรามีแนวเขตชัดเจนนะคะ แล้วก็ถมไว้เสมอถนนแล้วค่ะ ที่ดินหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกนะคะ เป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนะคะ ราคานี้รวมค่าธรรมเนียมค่าใช้จ่ายต่างๆหมดแล้วค่ะ ท่านไหนกำลังมองหาที่ดินปลูกบ้านทำเลดีๆนะคะ เข้าออกได้หลายเส้นทาง รีบติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ